เราจิตอาสาจึงมาช่วยกันทำงาน มีความสุขสันต์ทำงานเพื่อปวงประชา ล่วงเลยหลายปีความดีสร้างสรรค์นานมา ตั้งใจหมายว่าภูมิปัญญายังมีพร้อมมูล จิตใจเรานั้นยังยึดมั่นและเทิดทูนแด่องค์ไอศูนย์ผู้มีคุณต่อแผ่นดินไทย แม้ล่วงเวลาสติปัญญาพร้อมทั้งหัวใจ จะขอรับใช้ทำคุณให้แก่แผ่นดินเรา พวกเราล้วนมีประสบการณ์ ผ่านงานกันมานานช้า แม้จะสูงวัยก็เป็นไปตามกาลเวลา แต่ก็ใช่ว่าภูมิปัญญาจะถอยตามวัย ด้วยจิตอาสาชีวเราพร้อมยอมพลี จะสร้างความดีให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วไป ชาติกษัตรา